เจ็ดโมงกว่าเท่านั้นนะครับวันนี้ปิดช่างที่เรียบร้อยนะครับในศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์นะครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับที่เวทีมวยธนิกรสเตเดียมเริ่มคู่แรกหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยครับห้าคู่วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ใครจะเข้าตากันบ้างนะครับคู่แรกเปิดหัวเมฆสยามศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับเจอกับทางด้านพลอยพันล้าน พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับคู่นี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับทางด้านเมฆสยามนะครับก็เป็นมวยของเชฟบุญธรรมนะครับนะการฟิตซ้อมอะไรก็ดูดีวันนี้ต้องเจอกับพลอยสยามนะครับหรือว่าเจ้าเจริญทองชอเกตวีนาเดิมนะครับผมวันนี้เนี่ยดูแล้วเกมต้นๆนะครับของพลอยสยามดูแล้วน่ารักน่าเชียร์มากล่าสุดเตะขาคู่ชกน็อกเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเมฆสยามเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับแต่แรงปลายอาจจะไม่เท่าไหร่นะผมมองว่าวันนี้เนี่ยพลอยพันล้านน่าเข้าไปก่อนน่าซื้อขายได้นะครับคู่ที่สองทองพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้ากิเลนนั่นเองเจอกับทางด้านสกาวทองปวราลักษณ์นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับความเก๋าจะอยู่ที่สกาวทองนะครับสดแรงจะอยู่ที่ทองพันล้านนะวันนี้น่าเล่นทองพันล้านมากครับเพราะว่าจังหวะฝีมือเราได้เคลื่อนไหวร่างกายมาแล้วนะครับผมมองว่าตรงนี้นี่ได้เปรียบชัดเจนเลยนะครับได้เคลื่อนไหวได้ชกมาแล้วนะครับดูว่าการเตรียมตัวมาตรฐานด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมชอบทองพันล้านนะครับมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเกมต้นๆคู่ที่สามสิงห์ดมทองโชคทวีออยครับวันนี้ต้องเจอกับชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมคู่นี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับแต่น้ำหนักเนี่ยเท่ากันแต่รูปร่างเนี่ยไม่เท่ากันนะครับสิงห์โดมทองเนี่ยสูงกว่าชัดเจนเลยครับแบบวันนี้เนี่ยก็ต้องเข้าสิงห์โดมทองไปก่อนมวยสูงยาวครับวันนี้เนี่ยถ้าไม่โดนเตะขาต่อยท้องต่อยหมัดก็โอกาสแพ้ยากนะครับและมวยอย่างสิงห์โดมทองจังหวะฝีมือเนี่ยก็มองว่าดูแล้วอาจจะไม่ค่อยเป็นรองคุณชาละวันมากสักเท่าไหร่นะชาละวันกระดูกอาจจะดีกว่าแต่วันนี้รูปร่างเนี่ยได้เปรียบนะครับเล่นฝีมือไปเรื่อยไม่บวกไม่แลกไม่ปะทะนะครับก็ล้อมจังหวะเอานะครับดักจับจังหวะเอานะครับมองว่าสิงห์โดมทองน่าจะชนะไปได้นะครับแล้วก็คู่รองพลังบุญวอสันใต้ครับเปิดโอกาสให้ดอนคิงเกียรตินดีแก้มือนะครับหลังจากไฟที่แล้วนี่ดอนคิงไปหมดแรงพลิกแพ้ไปปลายนะครับผมวันนั้นชกที่อ้อมน้อยกลางวันนะดอนคิงบอกว่าหมดแรงแล้ววันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับพลังบุญก็มาลดจุดสี่ดอนคิงก็มาลดจุดสี่นะครับผ่านสบายๆก็เป็นคู่สุดท้ายที่ผ่านนะครับเพราะว่ามาชั่งกันประมาณหกโมงกว่าด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนตัวผมว่าเข้าดอนคิงไปก่อนเหมือนเดิมเลยครับตามสูตรเดิมเลยเข้าดอนคิงไปก่อนแล้วก็ซื้อขายออกตัวเอานะอย่าไปฝังนะเพราะว่าดอนคิงเนี่ยไปปลายนี่ชอบหมดได้เห็นมาหลายไฟแล้วนะครับผมอ่ะก็เข้าดอนคิงไปก่อนก็ลุ้นเอาว่าจะหมดไม่หมดนะครับถ้าหมดก็รอซื้อขายออกตัวตอนพักยกเอานะครับ แล้วก็คู่เอกเทพทักษิณสอนสอนสิงห์ครับเจอกับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับจังหวะฝีมือดูดีทั้งคู่มีวงในเหนียวแน่นเป็นอาชีพหลักของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับผมคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ผมชอบร่างกายชอบลูกขยันชอบลูกบู๊ของทางด้านเทพทักษิณนะครับถึงแม้ความเก่าของฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยไฟล่าสุดจะทำได้ดีครับแม้แต่ด้วยรูปร่างวันนี้นะครับแล้วก็ด้วยหัวจิตหัวใจเนี่ยแล้วก็น้ำหนักปล่อยๆที่น่าจะมากกว่าประมาณโลสองโลของเทพทักษิณเนี่ยน่าจะมีโอกาสเบียดเอาชนะไปได้นะครับผมวันนี้เทพทักษิณยังไงก็เดินห้ายกไม่มีหมดอยู่แล้วนะครับเอาฝากกันไว้ห้าตัวนะครับมีพลอยพันล้านมีทองพันล้านมีสินธงทองมีดอนคิงแล้วก็มีเทพทักษิณนะครับผมวันนี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม แอท ไทเกอร์ เก้าเก้า นะครับฝากเกินห้าร้อยบาทนะครับรับเสื้อสวยๆนี้ไปเลยครับส่งถึงบ้านท่านเองนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งใดๆห้าร้อยนั้นเอาไปเป็นทุนต่อยอดในการลุ้นมวยคืนนี้ได้อ่ะฝากกันไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ